สวัสดีครับผม Deck Profile วันนี้นะครับ ก็จะเป็นในตัวของ deck สาย Revenger ฮะก็เพิ่งได้ของมาใหม่ ได้สักพักนี้ก็เป็นสายของ Revenger ฮะ นี่เลยเพิ่งได้ตัวนี้มาก็ชื่อว่า Revenger Raging Fall Dragon Reverse ฮะซึ่ง list deck จะเป็นยังไงบ้างมาดูได้เลยครับ เกรดสามใบแรกครับผม นี่เลยครับ Revenger Raging Fall Dragon Reverse ครับ ใส่สี่ใบเลยครับผม ใส่เต็มเลย skill แรกครับผม Active ช่อง Vanguard ล็อก rear guard ที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดของคุณครับหนึ่งใบ เลือก unit ที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดของคุณสามใบ unit เหล่านั้นได้ power บวกห้าพันจนจบ turn นะก็เอาไว้เพิ่มพลังครับผม ต่อมาผม auto ช่อง Vanguard ครับผม once per turn ค่า cost ของความสามารถนี้จะลดลงตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคุณทุกๆหนึ่งใบครับผม ก็ค่า cost counter blast จะลดลงตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกนะฮะผม cost คือ counter blast สามครับผม ทิ้งการ์ดบนมือสามใบ เลือก rear guard ที่ stand อยู่ของคุณไม่เกินสองใบครับผม ล็อกการ์ดเหล่านั้น จากนั้นถ้าคุณมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่สองใบหรือมากกว่า หรือมีการ์ดบน damage zone ห้าใบครับผม stand unit นี้ครับ ก็ใช้ได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นฮะใส่สี่ใบฮะก็ของดีครับผมได้มาใหม่ แต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบร่างนี้มากกว่าครับผมนี่เลย Revenger Raging Form Dragon นะผม ใส่ไปสี่ใบครับผมใส่เต็ม auto ครับผม เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง Vanguard ครับ ถ้าบน damage zone มีการ์ดสี่ใบหรือมากกว่า skill ว่าผม cost คือ counter blast หนึ่งฮะค้นหาเกรดสองหรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดครับผมจากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ครับผมและสับกอง skill แรกนะ ต่อไป skill สองครับผม auto ช่อง Vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีครับผม cost คือ retire rear guard ของคุณที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดครับสามใบ เลือกการ์ดเกรดสามบนมือที่มีคำว่า Revenger ผม ride การ์ดใบนั้นในทับ stand ครับ ก็เอามา ride ใหม่ได้ครับผม ก็ตอนที่มัน Raging Form มันยังไม่เข้ามันเล่นเป็นร่างเฮ้ยมันไม่ได้เล่นเป็นร่างนี้นะ ยังไม่ได้เล่นเป็นร่างนี้ก็เห็นเขาเล่นกับมอเดตฮะ ก็ เล่นกับมอเดตมันก็ดีบิ๊กแบบนะ ก็มันมี force มันปั๊ม force ได้เอามอเดตมาปั๊ม force ก่อน แล้วก็ต่อมาก็ ride Raging พอ Raging ตีปุ๊บ retire rear guard เทียหลังแถวหลังฮะที่มันมีคำว่า Revenger นะ แล้วก็ ride มอเดตพอมอเดตตีปุ๊บ counter blast stand วัตเตอร์ดาร์กอีก ก็แล้วแต่ความชอบฮะ แต่มี reverse แล้วก็ต้องใช้ reverse นะ เดี๋ยวมันไม่ตรงธีม นี่ผมต่อมาผมผมใส่ไว้หนึ่งใบครับผม Danger Lunk Dragon ครับ ก็ใบนี้ผมจะใส่ไว้เป็นท่าปิดนะครับผม auto ผมช่อง Vanguard เมื่อลงสนามครับ soul blast หนึ่งนำการ์ดเกรดสองจาก drop zone ขึ้นมือหนึ่งใบฮะ ก็ง่ายๆเลยครับผม soul blast เอาขึ้นมือแค่นั้นเลย ก็เอาพวกตัวเล่นอะไรขึ้นได้ถ้าเป็นพวก Revenger อะไรขึ้นมือก็ก็ได้ ต่อมาผม auto ช่อง Vanguard rear guard ครับผม เมื่อ unit นี้โจมตีครับผม ถ้าคุณมี force marker สามใบหรือมากกว่าครับผม soul blast การ์ดเกรดสามจนจบการต่อสู้ unit นี้บวก power หนึ่งหมื่นบวกหนึ่ง cri แล้ว call พิทักษ์ไม่ได้นะฮะ จากบนมือ ก็เรื่องการ soul เกรดสามเนี่ย deck เนี้ยผมว่ามันไม่ต้องห่วงเลยนะ เพราะว่าด้วยการที่ว่า van เรามัน jump ride ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเป็นแบบว่า Raging Form ร่างแรกอะนะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวอะไรเลยฮะ มันคือมันได้เรื่อยๆอะแต่ผมติดไปใบเดียวนะ ไม่อยากใส่เยอะมันมันมันเปลืองที่ฮะ เกรดสามก็มีเท่านี้นะผม ต่อมาจะเป็น เกรดสองครับผม Revenger ผู้ชนะได้ตนนะผม ลู เค อาร์ ใส่ไปสี่ใบนะฮะ ก็ เป็นของใหม่ที่มาชุดเดียวกับไอ้ Raging Fall Dragon Reverse นะ ก็ skill ผม auto ครับผม เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย unit ที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดของคุณครับดูการ์ดสามใบบนกอง เลือกการ์ดที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดหนึ่งใบครับ ที่มีเกรดเท่ากว่า เฮ้ยไม่ใช่ดิ เกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของคู่แข่งจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบครับผม แสดงและนำขึ้นมือฮะ แล้วก็นำที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง ตามใจชอบได้เลยฮะ ก็ skill ก็คล้ายๆกับตัวที่มัน มีอยู่แล้วนะ ต่อมาผม Continue ช่อง rear guard ครับผม ถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ด อยู่ในแถวในตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้บวก power ห้าพันฮะ ก็ง่ายๆฮะ เกรดหนึ่งแถวหลังก็บวก power ห้าพันเลยแค่นั้น ก็คือเป็นตัวตีเลยอะ ผมใส่ไปสี่ใบเลยฮะ ต่อมาครับผม นี่ครับ ใส่ไว้สี่ใบเลย Revenger Revenger อาพรธมินนะผมทาทู ใส่ไปสี่ใบนะฮะ auto ครับผม เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง van หรือ rear นะฮะ soul blast หนึ่งหาเกรดหนึ่งที่มีคำว่า Revenger จากในกองการ์ดผม ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard และสับกองฮะ แล้วก็จบ turn ก็ retire ตัวที่ call นะผม อย่าลืมนะฮะ ก็ เห็นลืมกันเยอะมากเลย ตัวนี้ที่มันเสกมานะ ต่อมาครับสี่ใบเหมือนเดิมครับผม เกรดสอง Revenger กองกำลังป้องกันโดลินครับ ตัวนี้ก็ มันมาในชุด วี เอส ดี ศูนย์สี่ นะ ซึ่งก่อนนั้นหน้านั้นที่มันเป็นชุดอะไรนี้ผมก็ไม่ทราบนะ เพราะว่า ส่วนตัวผมอะผมก็เพิ่งมาเล่น Shadow นะ ตอนที่ว่า Raging Form มันเพิ่งเข้ามา ผม skill ครับผม auto ช่อง rear guard ครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง unit นี้บวก power หนึ่งหมื่นครับผม จนจบ turn และถ้า vanguard หรือ rear guard มี Revenger ผู้นำทัพคอดัสอยู่ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ ก็เดี๋ยวมันจะมา เล่นต่อกับไอ้คอดัสนะ ซึ่งเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวมาดู skill ที่หลัง ใส่ไปสี่ใบครับผม skill ใช้ง่ายๆเลยฮะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งก็บวกหมื่นง่ายๆ เพิ่มพลังแถมได้จั่วด้วยนะ เกรดสองก็หมดแล้วฮะ ต่อมาเกรดหนึ่งครับผม นี่เลย ของใหม่เหมือนกันที่มากับชุด Raging Fall Reverse Revenger พวกควบคุมตนลาเคียครับผม ใส่ไปสี่ใบเลยฮะ skill แรกครับผม auto จาก soul ครับผม once per turn เมื่อ unit เกรดสามที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดของคุณครับผม ลงสนามช่อง vanguard ด้วยการ ride ทับเกรดสองฮะ ค้นหาเกรดหนึ่งที่มีคำว่า Revenger จากในกองครับไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest นะฮะ ก็ มัน ride เป็นตัวนี้คือมันจะดีมากเลยนะ ผมว่าก็คือมันได้เสกเพื่อนมาเพิ่ม แต่ในสภาพ rest เอาไว้เอาไว้ให้ van กินหรือ van lock ก็ได้ฮะ แล้วแต่ ต่อมาผมอีก skill หนึ่ง Active ช่อง rear guard ครับผม once per turn soul blast สองครับผม เลือกเกรดสองที่มีคำว่า Revenger จาก drop หนึ่งใบครับผม call ลงช่อง rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ฮะ ก็อย่างนี้ใช่ไหม มา call เป็นตัวนี้ปุ๊บพอ call ตัวนี้มา text ตัวนี้ครับ skill ล่างมันก็จะเกิด ก็คือมีเกรดหนึ่งแถวหลังกับมันฮะ บวก power ห้าพันก็แค่นี้ฮะ ตีก็หมื่นแปดสองหมื่นสามแค่นั้นเลย ไม่ต้องขนาดไม่ต้องมีขนาดไม่มี force นั่นเนี่ยก็สองหมื่นสามแล้วอะก็ขอเขาการ์ดแล้วอะ ถ้าเป็น clan Protect clan Excel เนี่ยก็คือ ขอหมื่นห้าเลยนะหมื่นเดียวมันไม่พอฮะต่อมาผมตัวที่เข้ามากับ Raging Form ตอนแรกฮะ Revenger เกาะทมิฬนะผมลินเนาใส่ไปสี่ใบฮะ skill แรกครับผม auto ช่อง van rear ครับผม เมื่อโจมตี hit หรือ boost hit นะผม เปิด top สามฮะ เลือก Revenger หนึ่งใบฮะขึ้นมือ และที่เหลือเรียงใต้กองตามใจชอบฮะ แค่นั้นเลย อันนี้ผมย่อย่อให้สั้นๆเลยนะ เข้าใจง่ายๆเลย skill ต่อมาผม auto เมื่อถูก retire จาก rear guard นะผม ด้วยความสามารถหรือค่า cost ฮะ soul blast หนึ่งแล้วก็คู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบก็ ก็เหมือน เหมือนถ้าแบบ อ่าถ้าเราตายไปด้วยฝั่งตรงข้ามก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งตายไปกับเราด้วยนะ ก็ดีมากเลยเอาไว้พังบอร์ด แล้วยิ่งไปเจอแบบว่า deck ฝั่งตรงข้ามที่เป็นแบบว่า deck ที่แบบแบบต้องพึ่งบอร์ดอะไรเงี้ยหรือว่ามือน้อยๆอะไรเงี้ยไปตัดบอร์ดเขามันคือมันตัดเกมดีมากนะตัวนี้ แล้วก็ skill มันดีด้วย skill บนนะ เกรดหนึ่งใบสุดท้ายผมใส่ไว้นี่เลยฮะสี่ใบ Revenger ผู้นำทัพครับผมคอดัตอ่าตัวที่บอกไว้ตอนแรกเลยว่าเอาไว้เล่นเกรดสองฮะ skill auto ครับผมช่อง rear guard เมื่อจบ turn ฮะถ้า van เป็นเกรดสาม van ของเรานะฮะเป็นเกรดสาม cost คือ counter blast หนึ่งฮะเอาเตงเข้า soul จั่วหนึ่งใบ แล้วถ้ามี Revenger กองกำลังป้องกันโดรินอยู่ครับผม counter charge คืน เอาง่ายๆนะมันแบบมันพอมันอยู่ด้วยกันอะอะไรอะไรมันก็เหมือนฟรีเลยนะฮะนี่ก็คือตัวนี้อ่าไปนี้นั่นแหละอ่าลงมาปุ๊บตัวนี้อ่า call ตัวนี้มาก่อนนะฮะแล้วก็ call ตัวนี้มาอ่าตัวนี้ปุ๊บมาลงสนาม counter blast soul blast บวกหมื่นครับผมแล้วก็บน van หรือ rear มีตัวนี้อยู่ฮะจั่วหนึ่งแค่นั้นเลยฮะก็ต่อมาตัวนี้ครับตัวนี้มันก็จะไปกดจบ turn ฮะซึ่งให้ดีก็เวลาใช้ Raging Form ครับผมร่างแรก retire ก็พยายามเก็บมันไว้ก่อนฮะ มันจะได้จั่วมือคืนฮะหรือว่าถ้าคิดว่ามือเยอะแล้วหรือว่ามือแบบอ่าคิดว่าเรากาดหนาแน่นอนอ่ะก็ก็ทำเลยก็ได้ฮะก็กินไปเลยก็ได้ก็กด text van ไปเลยก็ได้มันก็มีแต่ได้กับได้นะ <laughs> ผมว่าโอเคครับผมต่อมาจะเป็นเกรดศูนย์ครับนี่ผมตัวเริ่มตรงสายฮะ Revenger แห่งความวุ่นวายผมฟิตใส่ไว้ครับผมให้ตรงสายนะหรือแบบว่าจะป่วนเขาก็ได้นะอย่างอย่างแบบว่าไงอะตัวเริ่มจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้จะเปลี่ยนเป็นไอ้แด็กพินลูอาร์ตอะไรนั่นก็ได้ฮะ หรือว่า จะเปลี่ยน sleeve ก็ได้นะผมผมผมใส่เป็นลายมอเดตนะ ก็ จะแบบยังไงให้เขาเขียคิดผิดอะแบบว่าเปิดมาตัวเริ่มอ่ะตัวเริ่มก็เป็น ไอ้แด็กพินและอะไรงั้นอะที่มันเป็นเด็กอะ แล้วก็เปลี่ยน sleeve เป็นลายลูอาร์ตอีกอ่ะตัวเริ่มนี้มาคู่แข่งคิดแล้วเอาลูอาร์ตแน่เลย สรุปไม่ใช่ฮะเล่นจริงๆเป็นรีเวนเจอร์ฮะ <laughs> ก็มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะแต่มันก็เหมือนแบบเล่นกับจิตใจเขานิดหน่อยฮะ อ่ะ โอเคครับผม critical trigger ผม Grim Revenger ฮะ ก็มันติดชื่อ Revenger นะบางจังหวะมันก็ได้ใช้จริงๆมันมันมีมันมีผลแน่นอนฮะ เวลาเอาขึ้นมือเอาไปป้องกันหรือว่าอะไรก็ตามฮะ ต่อมาผม Death Feather Eagle ผมใส่ไปสี่ใบครับผม คีใส่แค่แปดใบนะฮะ ต่อมาผม Draw Trigger ผม Draw Perfect Guard นะใส่ไปสี่ใบครับ คีเกตไอ้ฮิวเกตสามผมไม่ใช่คีนะใส่ไปสองใบฮะ แล้วก็ ฮิวธรรมดาผมใส่ไปสองใบเหมือนกัน ก็ trigger มันก็ standard เลยฮะคีสี่ draw สี่ heal สี่นะแต่ว่า ไอเรื่องของ การใส่ฮิวเกตสามเนี่ย ผมว่ามันแล้วแต่ความชอบของผู้เล่นแต่ละคนนะซึ่งมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วแต่ความถนัดแล้วก็แล้วแต่ สถานการณ์ในช่วงช่วงนั้นด้วยนะฮะก็ ช่วงไหนเจอ deck บุกไวก็ deck บุกไวแล้วก็เจอบ่อย ก็อัดสี่ไปเลยก็ได้ฮะหรือจะใส่เพิ่มเป็นสามก็ได้นะลดเหลือใบนี้เหลือหนึ่งใบก็พอเหลือใบนี้หนึ่งใบฮะแล้วก็เพิ่มอันนี้อีกหนึ่งใบ แต่ที่ผมใส่มาอย่างละสองนี้นะเพราะว่า ถือว่ากำลังดีฮะ ก็ อยู่ระหว่างกลางฮะ เจอก็ใช้ ไม่เจอก็ใช้ใบนี้ก็ได้การหนาเหมือนกัน ก็มันจะมีผลตอนที่แบบว่าเรากาด deck ตีแรงๆนะก็ ส่วนตัวผมผมเจอ deck ตีแรงๆบ่อยมาก แล้วก็เลยใส่ไปตามนี้ฮะ จริงๆก็จะลดฮิวเกตสามเหลือหนึ่งใบนะแต่ก็ นั่นแหละบางทีเราก็ไม่รู้ว่า deck คู่แข่งเล่นอะไรอะเวลาไปเล่นในอย่างพวก Discord อะไรเงี้ยก็ จะเป็นประมาณนั้นฮะ ก็ไม่ผลตัวผมเล่นผมไม่ถาม deck ก่อนอยู่แล้วหรือว่าเขาไม่ถามกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่า คนอื่นเขาถามกันหรือเปล่านะ ผม ก็ เกียร์ศูนย์เท่านี้แล้วผม trigger มันง่ายๆครับ ด้วยความที่ว่า van มัน ride ฮะมันก็มันได้คืนเรื่อยๆอยู่แล้วมันไม่มีอะไรต้องต้องกลัว มือมันเยอะแน่นอน van ตีก็ อ่าจั่วสองแล้วแล้วได้มาสองอีก มัน ride อีกรอบก็ถ้า ride เป็น Raging Raging Fall อ่ารอบแรกตี Raging Form อ่ะตี ride ได้สองใบ retire rear guard Revenger สามใบ ride Raging Form อีก Raging Form ตีอีก retire อีกสามใบอีกตอนแบบติด limit break นะ damage สี่ใบฮะ ride เป็น Raging Fall Reverse มาตีอีกเท่ากับว่าโหได้ไปหกใบฮะ แต่ว่า พอรอบสุดท้าย ride เป็นตัวนี้ปุ๊บ นั่นแหละ turn หน้าก็อาจจะต้องเล่นเป็นตัวนี้แหละ แต่ถ้ามี Raging Form ก็ ride ไม่ดีกว่า นะฮะ ที่ใส่เป็นตัวนี้แต่ไม่ได้ใส่มอเดตนะ เพราะว่า ผมชอบเพราะว่ามันมันเท่นะ แล้วก็ skill มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นอะ skill มันก็ มันก็แค่เปลี่ยนจากการ ride มาแล้วก็มา stand ฮะ ก็มันถือว่ามันก็กดดันเหมือนกันนะฮะ แต่ยังไงก็ตามผมก็ยัง ด้วยความเก่งนะ ถ้าเป็นความเท่อะผมให้ Reverse อยู่แล้ว แต่ถ้าเรื่อง ความเก่งอันนี้ผมว่ามันยังไม่เท่า Raging Form นะร่างแรกร่างแรกนะร่างธรรมดา แล้วก็ Force นะฮะก็ เวลาเล่นก็ deck นี้นะ เวลาผมเล่นก็ ผมจะใส่ van ประมาณแค่สองใบอะเวลาผมเล่นผมจะใส่แค่สองใบพอ ที่เหลือก็โยนให้ข้างมั่งเพราะว่า เวลาผมเล่นท้ายๆเกมผมก็ไงอะ Counter Blast ผมก็จะไม่ค่อยมีแล้ว ผมก็จะเล่นเป็นไอตัวนี้เป็นหลักไอ ร่าง Reverse นะ จะ ride เป็นตัวนี้แหละ ก็ stand ตี แล้วยิ่งมีห้า damage เนี่ยคือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ Ultimate Break เนี่ยจะดีมากเลย <laughs> Ultimate Break แล้วก็ใช้นะอาจจะอาจจะดูเบียวๆหน่อย นะฮะ ก็ เหมือนเดิมว่าผมเหมือนคลิปก่อนที่ผ่านมาก็บอกบอกไปแล้วว่า deck ที่ผมทำมาก็นั่นแหละ ผมก็ไปดูจากต่างชาติมาแล้วก็ดูจากคนไทยแบบช่องอื่นมาด้วย ดูจากคนอื่นมาด้วยรู้จากการเล่นจริง ๆ ของคนอื่นมาด้วยฮะ ก็ ใครชอบเล่นแบบไหนก็เอาไปจัดได้ตามความถนัดผมมันขึ้นอยู่กับความถนัดแล้ว ความแบบไงความเข้ามือของผู้เล่นแต่ละคนฮะซึ่งใครชอบก็ นำไปจัดตามได้เลยครับผม วันนี้ก็ ไม่มีอะไรผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ